มาแล้ว หวานเด้อ โอ้ หัวโขก หัว เป็นนะครับ หัวฟักทองครับ ทำงานครับ กินพร้อมกันสองคันเลยครับ แจ่มเป็นได สองคันซ้อนเลย หัวหมากอื้อครับ แจ่มๆ <laughs> รอลุ้นต่อไปครับ สองแต้มครับ โอ้ย มันหมาน มันหมาน หัวฟักทองทำงานแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเลย งามๆ กำลังนอนตื่นพอดี รอลุ้นต่อไป มาครับ มื้อนี้ออกหมายเราครับ ซอย 3 ครับมื้อนี้ เอาหัวหมากอื้อมาเทสครับ หัวหมากอื้อครับ มาเทสครับ 3 เดือน 3 เดือนเปิดหัวครับ ครบกำหนดครับ เอามาลองเบิ่งครับ หมายคนเมินครับ บ่มีไผตกครับ หมายนี้ มากับทีมงานสองคนครับ ลงเบ็ดห้าคันครับ เพิ่งลงเบ็ดครับ ไม้แรกครับ ก็ยังเงียบอยู่ครับ แต่ว่าบ่มีคนลงครับ หมายคนเมินครับ บ่มีไผตกนะครับ หมายนี้เงียบครับ บ่มีคนเลย ก็มาลุ้นกันครับว่าหัวหมากอื้อสิกินบ่ครับ มาเทสครับ มาเทสเทื่อแรกเลยครับ นี่ครับ ส้มไม้ครับ หมายคนเมินครับ บ่มีไผลงเลยครับ ว่างครับ ว่างหมดเลยครับ นี่ครับ ลงแค่สามเจ้านี่เองครับ ว่างเบิดอ่างเลยครับ หมายคนเมินครับ ซุ่มตีครับ ก็มาลุ้นกันครับว่าสิได้ตัวบ่ครับมื้อนี้ ครับ หมายแรกครับผม เยอะว่ะ ไปนี่ไปนี่
เอาละบ่
คันต่ออีก
โอ้สองตัวเลยเนี่ยนะ
สองคันตัวเอ้ยอุ้ย มาพร้อมกันเลย
มาเดี๋ยวตักให้
โอ้สองคันตัวเลย
มันมาแล้ว
ยังโหด มันมาเด้อ โอ้หัวกอดทำงานเอ้ยหัว ทองทำงานแล้ว ปลาแล้ว มาอยู่บ่
อยู่
คันมาได้ โอ้สวย สองแถบจอดพร้อมกันเลย ขั้นไหลไปเลยขั้นไหลเลย
มันรวมกันมาแล้ว
คิดว่ามันขั้นกัน
โอ้อันนี้ใส่ใหญ่เลย
ใหญ่เลย วับโอ้หัวฟักทองทำงานครับผม
มาทีเดียวสองเลยอ่ะ
ปัดสองเลยมาพร้อมกันสองเลยครับ เป็นนะครับนี่
ถ้ามันแดดร้อนๆหน่อยเนาะ
หัวฟักทองครับทำงานครับกินพร้อมกันสองขั้นเลยครับ จำเป็นได สองขั้นซ้อนเลย หัวหมักอื้อครับแจมแจม <laughs> รอรุ่นต่อไปครับสองแต้มครับ โอ้ยมันหมานมันหมานหัวฟักทองทำงานแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเลย งามๆกำลังนอนตื่นพอดี รอรุ่นต่อไป
หายไปนานเลย
ต่อไปตอนบ่าย 2ทางไปอย่างเดียวนั่นเลย นี่งานครับ ต่อไปครับต่อไปบ่าย 2มาแล้วครับ แต้มที่ 4ครับ ตอน 4 โมง นะครับ ใสสวยๆเลยครับ
แรก
กินห่างหน่อยวันนี้ชะโดกวน
มันไม่ไปไหนนะมันยังอยู่นี่เลย
นะครับ ครับ รอลุ้นกันต่อไปครับ โบโบครับโบโบ มาอีกแล้วของเท โบโบเลย โบโบโบ งามเลยครับโบโบ ของแท้ หัวหมากอื้อ ครับก็5 โมงนะครับวันนี้ ก็มาสรุปผลงานครับ นะ ผลงานวันนี้ได้กี่หาง
ได้
ใส่เดี๋ยวเอาไปข้างบน อยู่ข้างบนเลย ครับ กี่หาง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 หางครับ สำหรับผลงานวันนี้ครับ ใส่บน หลุดไปเยอะครับหลุดไม่นับนะครับ เป็น10ครับ ก็ฝากติดตามผลงานหัวฟักทองด้วยนะครับ EP หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับนะครับ ครับ